สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับ ใกล้ๆนี้ เดือนเมษายนวันที่สามสิบนะครับผมมีการย้ายของดาวพฤหัส ดาวดวงนี้มีคำถามมันมามากมายนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นการเงินความรักจะมีอะไรกันเป็นยังไงบ้างมีคำตอบเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับดาวพฤหัสนั้น ดาวพฤหัส แปลว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากกดแม่งให้หมดเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีทุกอย่างมีอะไรกดกดกดไปตามนั้นเลยนะครับผมครับ และเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสกันก่อน ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมาได้ยังไงนะครับผม ในความสามารถของผมที่คิดก็คือ จากดวงเมืองนะครับผมตั้งลัคนาไว้ที่ เมษของเราตรงนี้นะฮะปุ๊บ ดาวนั้นมีเยอะแยะเลยมีตั้งแต่ดาวหนึ่ง สอง สาม สี่อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส แต่พฤหัสคืออะไรพฤหัสนะครับผมตำแหน่งของพฤหัสก็คือเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งตัวนี้ ของราศีธนูกับตัวนี้ ราศีมีน พฤหัส เขามองกันง่ายที่สุดเริ่มต้นพฤหัสคืออะไรคือผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องดูผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานอะไร อ่ะดูแลคนปกครองคน อันนี้ก็คือเป็นรากพอเริ่มไล่ไปเรื่อยๆปกครอง คนปกครองคนงานปกครองครอบครัว พระผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นยังไงจะต้องเป็นคนที่ดีจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมจะต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม ถึงจะปกครองคนได้อ่ะอันนี้ก็คืออันดับแรก ที่เมื่อกี้เรามองกันมาปุ๊บ ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรม อ่ะหนึ่งเป็นคนที่ต้องมีความรู้ พระพฤหัสก็เลยต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ ต่อมาความมีคุณธรรม ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาจริยธรรม หลังจากนั้น การปกครองก็ต้องมีการลงโทษอ่ะตัวบทกฎหมายกฎเกณฑ์คืออะไรเนี่ยครับทุกอย่างคล้องเข้ามากันหมดดูแลคนยามคนป่วยเจ็บไข้ก็ต้องไปหาหมอหาหมอ เข้าโรงพยาบาลนั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของพระพฤหัสเลยเหมือนกัน สรุปเลยก็เป็นการดูแลคนทั้งหมดพระพฤหัสเป็นตั้งแต่ข้างบนเป็นตั้งแต่แขนขา จนไปถึงความสามารถทุกอย่างนี่แหละครับผม ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในตำแหน่งนี้คือในโลกของความเป็นจริง ในราศีธนูนะครับผม ก็การศึกษาเป็นแบบจับได้นามธรรม กฎหมาย ศาลตุลาการต่างๆนานา เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาอ่ะทุกพวกนี้นะครับผมจะอยู่ในหมวดของธนู ห้ามาต่อตรงนี้ในราศีมีน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณพระสงฆ์ แล้วก็โรงพยาบาลหมอ หมอผ่าตัดอ่ะทุกอย่าง การจำคุก ก็ต้องเป็นการปกครองคนเช่นเดียวกันเพราะคำผิดก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะอันนี้นะครับผม ก็เลยเป็นที่มาที่ไปอันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงพอจะนึกภาพออกแล้วว่าห้าเนี่ยคือแบบนี้ คราวนี้ ดาวพฤหัสเราวันที่สามสิบ ย้ายเข้ามาในเรือนที่สองเรือนกระดุมพระนะครับผมเป็นมีเกษตรก็คือเป็น ดาว ศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าอะไรการเงินและความรักนั่นเองในภพนี้การเงินกระดุมพระเมือง หมายถึงอะไรหมายถึง ถ้าเกิดว่าเป็นก็คือกระเป๋าสตางค์เราแต่ถ้าเป็นมองในโลกก็เป็นกระทรวงการคลังอ่ะจะประมาณนี้ พอลัคนาใครอยู่ในตำแหน่งไหนสะสะท้อนอย่างไร กับ ห้าตัวนี้ในภพกระดุมพระตัวนี้ก็จะมีความหมายหนึ่งออกมานะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการในการทำนายนะครับผม และถ้ามองลงไปให้ลึกกว่าเดิม ในเรื่องของมีเหตุอะไรบ้างถ้าเราตั้งลัคนาดวงเมืองขึ้นมา ภาพหลักๆเลยอันดับแรก ก็คือดาวพฤหัสแล้วนั้นอยู่ในภพ กระดุมพระการเงินที่บอก ห้าหมายถึงอะไรการปกครองใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาทำให้เกิดมีแขนขามากขึ้นกว่าเดิมทำให้โยงใยเข้าไป สิ่งที่เมื่อกี้พูดทั้งหมดก็คืออะไรการศึกษา กฎหมายศีลธรรม การปกครอง ศาสนาโรงพยาบาล เรื่องราวเหล่านี้ ทำไมมาอยู่ในภพกระดุมพระก็แสดงว่า มันเอามาทำเป็นการเงินได้นี่เอง เปรียบง่ายนิดเดียวการเงินจะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับผม ถ้ามองลงไปให้ลึกกว่าเดิมอีกนิดนึง ดาวพฤหัสเราส่งกำลังเป็น ห้าหน้าห้าหลัง ก็คือร่วมธาตุกันนั่นเอง ร่วมธาตุตัวที่หนึ่งก็คือตำแหน่งนี้นะครับผมอ๋อขอโทษครับผมตำแหน่งอ่า ดาวดินนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผม เอ่อนิดนึงนิดนึงแล้วก็ตำแหน่ง นี่ปึ๊บ ในตำแหน่งนี้ร่วมธาตุห้าหน้าห้าหลังมีพระพฤหัสเราส่งกำลังให้เห็นเหมือนกันแต่ อาจจะมองไม่ออก ห้านี้ในตำแหน่งไหนนะครับผมตำแหน่งนี้ พูดกันแล้วก็ยัง ความวัวไม่ทันหายความไวมาอีกทีหนึ่งตำแหน่งนี้คือดาวพุธนะครับผมที่อยู่ดาวพุธตรงนี้เป็นธาตุดินแปลว่าไม่มีการพูดกันอยู่กันเงียบๆแอบดูแอบสืบ เพราะว่าภพตรงนี้คือภพของ การสืบสวน งั้นก็จะไม่พ้น policeman กับกรมตำรวจนะครับผม ก็จะมีห้ามารอให้อยู่หนึ่งตัว ตรงนี้พบอะไรพบกัมมะโลก กับพบกัมมะแทนด้วยดาวเจ็ด ก็เราก็จะมีห้าของเราโผล่มาตรงนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่ะ มองง่ายๆ ผู้นำคนใหม่ของการสืบสวน มีเกณฑ์ที่จะมาละ คนเก่าหายไป อ่ะ อะไรอย่างนี้ไหมครับ ผมก็ อันนี้ก็เป็นวิธีการทายนะครับผม ถูกไม่ถูกนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มีเกณฑ์ที่จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น มีการปฏิรูปโครงสร้างใหม่ เพราะว่าหัวหน้าใหม่มาขยายขยายทำอะไรแบบที่มันถูกต้องที่มันมีหลักมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ลองเปรียบเป็นอันอื่นไม่ต้องเปรียบแล้วครับ เอาอันนี้อันเดียวแน่นอนอยู่แล้ว การติดต่อสื่อสารของในภพนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องมีการสังคายนาใหม่ มีระบบใหม่ๆเข้ามา เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของมันเกิดขึ้น อ่ะ มาอันที่สามให้กำลังของส่วนนี้อีกอันหนึ่ง ภพกัมมะโลกนะครับผม กัมมะหมายถึงอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นเด็กก็หมายถึงการเรียน เพราะว่าพฤหัสเราเป็นการเรียนรู้ ถ้าเป็นโคโตแล้วก็คือทำงาน เรื่องของการทำงานที่จะมี ฉะนั้นตอนนี้กัมมะโลกของเราจะมีการปรับปรุงพัฒนาเกิดขึ้นใหม่ เปลี่ยนแปลงรูปแบบเกิดขึ้น ทำโดยนี่นะครับผม ใครอ่ะ รัฐบาลแน่ๆ เพราะว่าอันนี้คือตัวตน ปึ๊บลงมาในภพกัมมะ ตรงนี้เชื่อมกัน กระดุมพระใหม่ การเงินใหม่ ภพขององค์กรสืบสวนต่างๆนานา มีงานใหม่เป็นงานใหม่ๆขึ้นมาได้ ก็มีการปฏิรูปรูปแบบที่จะเกิดขึ้นใหม่ คราวนี้โยงเข้ามาเป็นงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนดูให้มากกว่าเดิมอีกนิดนึง นี่ออกมาเป็น สิบสอง ราหูนั่นเอง จะเป็นเน้นของเรื่องอะไรนะครับผม เรื่องของต่างชาติ เรื่องของต่างถิ่นต่างแดนก็คืออ่ะมีการดูแลลักษณะของคนนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นกว่าเดิม มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอินเทอร์เน็ต เพราะว่าอันนี้หมายถึงเรื่องของสื่อ อันนี้ก็สื่อเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นที่บอกสอบสวนปุ๊บเป็นสื่อชนิดหนึ่ง อันนี้ก็เลยการงานรูปแบบต่อไป จะเป็นเน้นเรื่องของสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับผม สิบสอง ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ของทั้ง ภาพรวมๆเลยครับผมจะไปเน้นในเรื่องของการเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือมากขึ้นจะไป เป็นเรื่องของดูแลเพราะตอนนี้บ้านเราเน้นเรื่องของผู้เข้ามาเที่ยวในบ้านเรานักท่องเที่ยวต่างๆนานานะครับผม นี่แหละครับผม ภาพรวมๆของพฤหัสทั้งปีแต่อันนี้ขอเน้นอันนึงก็คือคำว่าเจ็ดกับห้าตรงนี้นะครับผม ที่บอกว่ามันเป็นการพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งเจ็ดเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ มองไปปุ๊บ ที่ดินตรงนี้ เหมาะกับการเอามาแปรรูป ให้มันเกิดสร้างเป็นตึกสร้างเป็นอะไรขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ก็ได้ถ้ามองเป็นลักษณะนี้นะครับผมแต่ตรงนี้จะเหนื่อยที่สุดเนื่องจากธาตุของมัน นี่ก็ดินแข็งดินแห้งร้อนอันนี้ก็ดินแข็ง การปรับเปลี่ยนตัวเนี้ย ก็ต้องมีเรื่องของการ กดทะเลาะกันบ้างนิดหนึ่งเรื่องของความคิด แบบเก่าๆโบราณโบราณความคิดแบบสมัยใหม่เอาความรู้เข้ามาใช้นะครับผม สรุปภาพรวมเลยก็คือมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ถ้ามองเป็นอีกภพหนึ่งถ้ามองมองเป็นเจ็ดอุตสาหกรรมเจ็ดการเกษตร เจ็ดเรื่องของโรงงานต่างๆโรงก็เป็นกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเอง เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเกิดขึ้น มีการปฏิรูปเกิดขึ้นใหม่นะครับผม โอเคอันนี้ก็คือการ introduction ให้ทำความรู้จักครับผมว่าดาวพฤหัสเป็นยังไงนะครับผมมีผลกระทบอย่างไรกับ ดวงเมืองในตำแหน่งจุดต่างๆบ้างนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกุมกันมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผมพระพฤหัสนั้นย้ายแล้วมาเข้า ตรงนี้นะครับผมราศีพฤษภ นี่ราศีกุมอยู่นี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากมายนะครับผมเพราะว่าได้ทั้ง องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เลยนะครับผมของ ชาวราศีกุมนะครับผม องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์คืออะไรองค์ถ้าเกิดว่าเป็นองค์ก็คือ ไม่ไม่ใช่องค์แบบว่ารับทราบอะไรได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมองค์นี้ก็คือหน้าที่การงานตำแหน่ง การเรียนอะลักษณะอะไรแบบนี้ผลของการเรียนเกิดขึ้นเป็นลักษณะที่ดีเกิดขึ้นได้เลยนะครับผม ราศีกุมถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ เฮ้ยใช้ได้เว้ยชั่วโมงนี้ดี ทำงาน มั่นคง คำว่ามั่นคง ส่วนอุดมเกณฑ์ที่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นพันธุ ปัตตนิและก็นี่ปุ๊บอุดมเกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์นะครับผม เงินทองโชคลาภ แล้วก็การคุ้มครองรักษานะครับผมปกปักรักษาของดาวพฤหัสเราจะส่งผลมาให้ ชาวราศีกุมนั่นเองนะครับผมอ่ะเข้าในตำแหน่งพันธุ ที่บอกนะครับผม โภคทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้ตรงนี้เลยนะครับผม อยากเกณฑ์ที่จะอยากจะมีอะไรของสักอย่างหนึ่งอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เช่นเดียวกัน องค์เกณฑ์นี้นะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงาน ดีนะครับผม จะถามว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่อันนี้เรามองเป็นทรัพย์สินก่อนละกันอันดับแรก ทรัพย์สินก็มีเกณฑ์นะครับผมที่ดี ของมีค่าของมีราคา ไม่ดีได้ไงครับชาวราศีกุมดีแน่นอน เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนเห็นไหมครับผมกองห้าอะไรลักษณะนี้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยชี้ทางช่วยสนับสนุนช่วยดูแล อยู่นะครับผม ถามว่ามันจะสื่อไปถึงอะไรได้อีกอ่ะครอบครัวก็จะดีนะครับผมลักษณะนี้ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับผมนี่แหละครับผมราศีกุมต่อมาภพปัตตนินะครับผมภพปัตตนิก็หมายถึงอะไรนะครับผมสำหรับผู้ที่ ทำงานแล้วนะครับผมปัตตนิ ฝั่งตรงข้ามเราถ้าไม่ใช่ถ้ายังเป็นเด็กอยู่นะครับผม ก็หมายถึงครอบครัวเช่นเดียวกันเลยครับผมความหมายเดียวกันภพปัตตนิในตำแหน่งนี้โอ้ขอโทษทีนะครับผมไม่ใช่ปัตตนินี่ เข้ามาในภพมรณะนะครับผมขอโทษทีนะครับผมผมดูภพผิดไปภพมรณะภพมรณะ การเรียน ในตำแหน่งนี้นะครับผม การเรียน ต่างๆถ้าลองมองเป็นห้าการศึกษาก็มีเกณฑ์นะครับผมจะมีการศึกษามรณะ เดินทางศึกษา มีทริปไปเที่ยวมีทริปไปทัศนศึกษา หรือมองเป็นเรื่องของปุ๊บเข้าอยู่ในตำแหน่งวินาศ เช่นเดียวกันครับผม มีการ ย้ายสมมติย้ายที่เรียนไปเรียนที่อื่นไกลๆเกิดขึ้นอ่ะลักษณะนี้เช่นเดียวกันไปเรียน จังหวัดอื่นไปเรียนต่างประเทศลักษณะนี้เป็นต้นนะครับผม ไปศึกษาอะไรไปศึกษาอะไรใหม่ๆไปศึกษาสิ่งที่ไม่เคยทำ ศึกษาสถานที่ที่ไม่เคยเราไปมาก่อนอ่ะลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมนี่ความหมายก็ใกล้เคียงกันเลย โดยการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ลองมองไปในเรื่องของสายมูบ้างอะ โชคลาภต่างๆนานาขอพระเจ้าอะมีเกณฑ์นะครับผมมีเกณฑ์จะไป วัดวาอารามสำหรับคนที่ทำงานแล้วสายมูไหว้พระไหว้เจ้าเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมอ่ะลักษณะนี้ ข้อเสียในภพมรณะนะครับผมถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ห้าอยู่ในมรณะนะครับผมระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วย ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม ต่อมาอ๋อแต่เกณฑ์ อ๋อมันเป็นทางไกลอันนี้ก็ระวังแล้วกันนะครับผมตรวจเช็คสุขภาพกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมนามองเป็นเรื่องของอะไรที่เราบอกว่าเป็นเรื่องของการศึกษา กฎหมาย โรงพยาบาลเมื่อกี้เราบอกไปสองข้อแล้วอะ กฎหมายก็ ให้ระวังเรื่องของการทำ ออกนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ระวังโดนฟ้องอ่ะเป็นลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกัน โดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิเอากลับบ้านดึก เกเรไม่ได้ครับผมอ่ะเป็น พอดีมันเข้ามรณะของ ภพ นี้อาภพ กุมนะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของการออกนอกกรอบออกไม่ได้อยู่ในกรอบ ไม่เป็นระเบียบอะไรลักษณะนี้นะครับผมเข้ากลับบ้านไม่เป็นเวลาเที่ยวดึกดื่นลักษณะนี้เป็นไปได้ ต่อมานะครับผม เราก็มาเปรียบกันเลยว่าตอนนี้เข้าวินาศเหมือนกัน เจ็ดกับห้านะครับผมเจ็ดกับห้าทำอะไรสวนทางกันหรือทำอะไรที่ไม่เคยทำใหม่ๆมาก่อนเรียนรู้อะไรสักอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น ภพนี้มันจะเป็นภพของอะไรนะครับผมที่บอกกันวินาศนะครับผมเรื่องของศาสนา เรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของ การพักผ่อน การเดินทางไกล สิ่งที่เกิดขึ้นของราศีกุมนะครับผมอันดับแรกเลยห้ามันมาเข้าในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกัน ก็ต้องตอบคำเดิมนะครับผมว่าเรื่องของการเจ็บป่วย การพักผ่อน เกิดขึ้นมีโอกาสนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยเกิดขึ้นได้มีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่โรงพยาบาลนานนานผิดปกติก็เป็นไปได้ครับผมเพราะรวมกันได้ราหูถูกไหมครับผม ต่อมานะครับผม ลองนะมองเป็นเด็กห้านะครับผมการศึกษาใหม่ๆที่เราบอกการศึกษาทางไกล มีการเดินทางไปศึกษาอะไรใหม่ๆวิชาใหม่ๆการเรียนใหม่ๆภาษาใหม่ๆอ่ะความรู้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันเข้าคล้องกันพอดีเป๊ะเลย ต่อมา เป็นเรื่องของศาสนาอะอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะสมมติว่าเป็นเรื่องของการบวชอ่ะก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครบวชใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะเข้าได้เช่นเดียวกัน ต่อมา การทำอะไรใหม่ๆอะไรในภพวินาศวินาศหมายถึง สิ่งที่มันจะเข้าโฉลกกับวินาศได้นะครับผมตามหลักของโหราศาสตร์ของเราก็คือวิชาโหราศาสตร์วิชาศาสนา ต่างๆเหล่านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ริเริ่มมีการที่จะเรียนรู้อะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม และมองเป็นอะไรได้อีก การทำอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมารวมกันเป็นราหูนะครับผม สิ่งแต่ความสำเร็จมันต้องใช้เวลานานหน่อยก็คือเรื่องของ ออนไลน์ เรื่องของต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมการทำออนไลน์ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ไม่เคยหยิบกล้องมาถ่ายเอาตอนนี้หยิบกล้องมาถ่ายละไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก็ลุกขึ้นมาทำ แต่การทำนั้นต้องใช้เวลานานนั่งทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่คนเดียวลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็บอกทั้งข้อดีและข้อเสียของทั้งสองมุมนะครับผม กับมุมทุกอันที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการอ๋ออีกอันหนึ่งให้ระวังวินาศนะครับผม ความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ทางความคิดเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ความขัดแย้งต้องเอาความถูกต้องเข้ามาใช้ต้องเอาเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณต่างๆเข้ามาใช้นะครับผมในการแก้ปัญหา ทุกอย่างดาวห้าของเราที่เข้าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆนะครับผมปัญญา จิตใจ ข้างในนะครับผมทุกอย่างถ้าเราทำถูกต้องอยู่ในศีลธรรม จิตใจสะอาดทุกอย่างแก้ปัญหาได้ครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีกุมภ์ครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ ดาวพระพฤหัสของเราย้ายหนึ่งปีเต็มๆกันนี้นะครับผม แต่ละราศีก็เราก็อธิบายกันไปแล้วนะครับผมอีกทีครับสรุปรวมนะครับผม ภาพรวมๆเลยการศึกษาอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเปิดรับอะไรใหม่ๆกันนะครับผมแล้วก็ปัญหาอุปสรรคระหว่างเรื่องของการบริหารงานก็คงมีเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความขัดแย้งมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับผมใช้ สติใช้หลักการใช้คุณธรรม สิ่งนี้แหละครับผมผ่านได้ทุกอย่างนะครับผม เพราะว่าการเดินตาม สิ่งหลักการความ เดินตามศีลธรรมหลักกฎหมายต่างๆนานาอยู่ในกรอบในระเบียบทุกอย่าง มีอะไรใหม่ๆพัฒนาเกิดขึ้นได้เพราะปัญหามันชอบอยู่ในตำแหน่งนี้แหละครับผม โอเคงั้นขอให้ทุกๆท่านนะครับผมโชคดีนะครับผมกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับการ เริ่มต้นสิ่งอะไรใหม่ๆในการย้ายของพระพฤหัสนี้นะครับผม ก่อนจะจบกันนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับผม มีอะไรก็กดให้หมดเลยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและก็ทีมงานทุกๆท่านครับ สู้ๆกันนะครับผมดาวพฤหัสย้าย ดีก็มีไม่ดีก็มีนะครับผมอย่าไปทะเลาะกับใครนี่แหละครับปัญหาโอเคครับโชคดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ